โอ้ผมเกลียดมัสตาร์ดมาก
โค้ชนายมากอกดำมากอกดำ ตอนนี้นะครับเรามีนักโทษของเราสองคนนะครับแล้วก็มีหนึ่งร้อยปุ่มปริศนา ในปุ่มปริศนาเนี่ยครับจะมีทั้งเละมีทั้งรอดแล้วที่สำคัญมีกุญแจปลดล็อกพันธนาการนะครับเดี๋ยวเราจะให้นักโทษของเรานะครับเลือกทั้งหนึ่งร้อยปุ่มเนี่ยมา โอเคครับเราจะมาเริ่มบทลงโทษกันเลยเดี๋ยวใส่น้ำให้เขาหน่อยดิเฮ้ย
ทำไม
เฮ้ยเอาน้ำให้ดูนะเหมือนจะร้อน โอ้ เอา เรามาเลือกกันเลยดีกว่าจะให้เป่ายิงฉุบกันนะครับว่าใครชนะได้เลือกคนแรกครับ
พร้อมไหม
พร้อมมา
ชูชูชุบใช่ไหม
อาจจะชุบมาเลยล่ะ
หนึ่งสองสามชุบ
ชูชู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวให้กรรมการตัดสินนายชนะ นายเลือกคนแรก
สามสิบแปด
สามสิบแปด เบอร์สามสิบแปดครับ
อะไร
น้ำมะนาว
โดนอู้โดน
เป็นไง
เมื่อกี้ผมอู้
แสบด้วย
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมอู้แล้วมันเข้าปาก เปรี้ยวไหมโคตรเปรี้ยว
คนต่อไปเนทเลือกเบอร์อะไร
ผมเกิดวันที่สิบสองขอวันที่สิบสองครับ
สิบสองได้เลยครับผมนี่
ดวงดีแน่ดวงดีแน่
เบอร์สิบสอง
อะไร
น้ำกระเทียมดอง เย้
ผมเกิดวันที่สิบสองขอวันที่สิบสองครับ
สิบสองได้เลยครับผมนี่
ดวงดีแน่ดวงดีแน่
ความรู้สึกของการโดนน้ำกระเทียมดองเป็นไง
อ้าวมันเหม็นมันโคตรเหม็นเลยเดี๋ยวผมจะสะบัดให้นายดม
จ๋าจะสะบัด
เอาต่อไปนายเลือกเอาเบอร์อะไร
หกสิบห้า
หกสิบห้าหกสิบห้าครับ
หกสิบห้า
น้ำจิ้มไก่
โอ้ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเอ้ย
เลือกมา
อ่าห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ตรงกลางเลย
ห้าสิบห้า ไป
ว้า
ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าได้กุญแจนะครับแต่แต่เราไม่รู้ว่าจะไขออกหรือเปล่า
ยอมมาดิ
อ้าว อ้าว ให้ไปแล้วว่ะ อันนี้ให้ไปแล้วว่ะ เอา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 
ผมจะเอามันให้ได้
เอ้ย
นี่เออ
อ่ะ
เออ
เอาเอาเอา เอ้ยเอ้ยอีกนิดเดียว เฮ้ยเราทรมานเขามากเกินไปแล้ว
ไอ้นาย
ไอ้นายมึงจับออกมาจับจับเอามาจับไงขึ้นมาจับมาขึ้นจับมาขึ้น
มือแล้ว
จับมาขึ้นไอ้นายจับมาขึ้น
แกล้งเอาไปแล้วตะกี้แกล้งมือน้ำน้ำจิ้มไก่เข้าตา
ได้แล้ว
มันจะได้ไหม
โอ้โห
ผมว่าน่าจะได้อันนี้น่าจะได้
อาจจะรอดตั้งแต่แรกเลย โอ้ยอันแรกมันไม่ออกอันที่สอง
ได้ไหม ขายผมขายผมขายผม
อันที่สอง
ไอ้เดี๋ยวเปลี่ยนกันนะเปลี่ยนกัน
โอ้ไม่ได้
อ่า
ถ้าเกิดผมเรียกอ่ะ
อยากได้ไหม
อ่ะได้ไหม
อ่ะดิ
ถ้าเกิดผมเรียกแล้วผมขายไม่ได้ผมจะให้คุณอยู่นะ
เอ
คุณเล่นอย่างนี้เอง
อ
คุณก็ไม่ได้บอกก่อน
บอกแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเอาผมเรียกต่อเลยป่ะ
อ่ะต่อไปครับนายเลือกเบอร์อะไร
สิบห้า
สิบห้า สิบห้าสิบห้า
อ่ะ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 
น้ำตาลทราย
น้ำตาลายโอนนึกว่าน้ำพุเร็วๆนึกว่าน้ำพุ
น้ำตาลทราย
โอ้
โอ้
ย โอ้
เรียบร้อย
หวานไหม
เอาหวานไม่ได้หวานไม่ได้
หวาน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 
อันนี้ไม่หวานไม่เข้าปากเลย
คนต่อไปครับ My Mate Nate เอาอะไร
ผมสิบสองไปแล้วเอายี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
กุญแจไหม
น้ำมันหอย
โอ้ย
อีโอ
โอ้
อีโอ
ทำไมนี้รู้สึกหนาแบบ
เออน้ำมันหอย
โอ้โห โอ้โห
รู้สึกยังไงบ้างครับ
เหนียว
ลองสะบัดใส่นายดิครับลองสะบัดใส่นายดิ
อย่านะเข้าตานะบาปนะ
<laughs> บาปบาป
อ่า อ่า
เอาต่อดีกว่า
โอเคครับรอบนี้นะครับเป็นรอบ special รอบพิเศษนะครับเราจะให้นายเป็นคนเลือกแต่ถ้านายเลือกอะไรทั้งสองคนจะโดนอันนั้นครับ
อ่า
เลือกดี
เดี๋ยวโดนยีแน่นอนสี่สิบสี่
สี่สิบสี่ป้า
ๆโอ้
นั่นหมายความว่าดอกนี้ได้ขายทั้งสองคน อ่า แต่จริงๆมันจะขายออกได้แค่คนเดียว
เฮ้ยขายได้ไหม
เฮ้ย
เสียบไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยได้ปะ
หมุนได้ไหม หมุนได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ย ใส่ในน้ำจิ้มไก่ ผมมองไม่เห็น
ตกลงในนั้นด้วย
มันหลุดมือ
คุณปล่อยโอกาสดีๆหลุดมือไปเองอ่ะคุณปล่อยเอา
เอาเลยต่อเลยพี่บอยต่อเลย
ได้
เอาเลือกเบอร์อะไร
เมื่อกี้นายเลือกอะไร
ผมเรียกสี่สี่
สี่สี่ใช่งั้นอ่าสี่ห้า
สี่สิบห้า ว้ายถือว่าโชคดีครับ
ไม่ได้อะไร
น้ำเปล่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอามาน้ำมา
เดี๋ยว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 คนละครึ่งถังพอคนละครึ่งถังพอมันต้องหารสองเอาคนละครึ่งถังพอ
ยับ แป๊บนึง มันไล่มันไล่เข้าปาก
ไอ้พอแล้วคนละครึ่งไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
ไอ้
คนละครึ่ง
บอยมันใจร้าย
ก็มันได้ทั้งคู่อ่ะได้ทั้งคู่แล้วน้ำมีถังเดียวอ่ะเออ
น้ำเลยน้ำ
มองขึ้นนายมองขึ้น
พอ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 ต่อไปนะครับถ้าใครเลือกอะไรอีกฝ่ายหนึ่งโดน
นี่
นายเลือกเบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
ที่หนึ่งเนี่ยบอกเลย น้ำกะปิ
โอ้ยจริงเหรอ นับก่อน
น้ำกะปิ
นับก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนับนะเอาหนึ่งสองหรือสาม
อารมณ์สามดิ
เอาลงเบอร์สาม
ผมจะหายใจลึกๆ
หายใจลึกที่เข้าหมดเลยนะหนึ่งสองเอาเท่ ขนาดไม่ได้เล่นนะ
โอ้ยเอออันนี้คือ นายโดนอะไรเมื่อกี้
โอ้เต็มเต็ม
จริงเหรอ
มันเทยังไงไม่รู้ปากเขาเลย
ทำไมหน้าแดงอ่ะ
กล้าถามด้วยเหรอ
เขินเขินเขิน
ไอพี่บอย
เขินเขิน
ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งหมื่นไลค์พี่บอยโดนแน่ โอเค
มา เลือกเบอร์อะไร
เก้าสิบห้า
กุญแจ
เต้าหู้ยี้
อ่า
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอันนี้โหดอันนี้โหด อันนี้โหดจริงอันนี้โหดจริง
ทำไมกูเจอแต่แบบนี้มา
เอ้ย
นายเหมือนคนหัวแตกอ่ะเหมือนคนหัวแตก
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขอขอเช็ดตาไป
เฮ้ย
โอเค
ไอเลือดไหมเลือดไหล
นี่เลือดไหลหมอเป็นไงตัวต่อได้ไหมครับหมอ
อ่า
หมออ้วกแตก
มามาจะโดนแน่บอย
โคตรสะใจเลยครับคลิปเดียวโคตรสะใจเลยครับ
เอาไป
เอ้ย
เฮ้ย
เอาไป
เอ้ย
แบ่งให้
โอ้
มา
ไอ้นี่ เอ้ย
เอาเอาเอามาเลือกก่อนแล้ว
เอ้ย
โอ้พอพอมาเรียกกัน
มันเล่นมันเล่นกันสนุกเลยอ่ะเราจะกลับมาเหมือนเดิมใครเลือกคนนั้นโดน
เอาสามสิบหก
สามสิบหก
กุญแจ กุญแจ
ปั๊บ เกล็ดขนมปัง
เอามามาเลยเก็บขนมปังไอ้เยอะ
อันนี้แบบ soft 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 soft
อา ปากด้วยอาปากด้วย
อ้าปากดิ อยากอ้าปากเลย
เอออร่อย ไอ้ฝรั่งฝรั่งยุบแป้งทอด
อ่ะ
มันมีซอสไอซีแดงด้วย
ต่อไปเน้นเลือก
เมื่อกี้นายอะไร
เท่าไหร่วะสามสิบห้าสามสิบหก
ใส่กันสามสิบห้า
อ่ะ
เอาข้างๆนายเลย
ข้างๆกันเลย อ่ะ ข้างๆกันเกลือ
โอ้โห
โดนเกลือสองสอง มาเลย โอ้ยโอ้
โอ้
คือตอนนี้นะครับเนทอะถ้าเกิดว่าเอาไว้อีกสักประมาณสองวันเนี่ยเป็นฝรั่งแช่อิ่มแล้วเป็นฝรั่งดองฝรั่งแช่อิ่มแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่ฝรั่งดอง
อันนี้ฝรั่งดอง
ผมเป็นฝรั่งกิมจู
ไม่ใช่กินจูถ้าเค็มขนาดนี้ฝรั่งดองอยู่แล้ว
เฮ้ยคุณขโมยจากผมไม่ได้อันนี้ นายใส่ปากตลอด เอาไปเลย
โอเคครับพร้อมไหม
ไม่มากรรมการกรรมการผมผมมีอะไรจะบอก
ว่า
เอาไปเลย
อ่ะ
โอ้เกลือเข้าหู เห็นไหมเห็นไหมดูดูเต็มหูเลย
เต็ม
ดูเต็มหู
รูตันรูตัน ได้ เลือกก่อนเลยเบอร์อะไร
มาเอา เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
เอาจริงเหรอ
ใช่
เอ้ยเบอร์ห้า โดนน้ำเชื่อม อือ อา
ไม่เป็นไรผมชอบน้ำเชื่อมผมชอบหวาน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 โอ้ย
อี เอาเด็ดต่อไปเน็ตเลือก
เก้าสิบ
เก้าสิบ
อ่าอ่า
ภาพเก้าสิบน้ำมัน
โอ้
โอ้นั่นมันไม่ไม่ถึงแบบ
น้ำมันพืช
โอ้
น้ำมันพืช
ว้าย
โอ้
เอาจริงนะ
ใครเป็นคนคิดเกมนี้วันนี้
จริงๆนะผมกับพี่เนทโดมไม่ต่างกันเลยเลย
เนทเอากระดาษซับหน้ามันหน่อยไหมรู้สึกว่าหน้ามันมากอ่ะ
อ่ะได้ได้ได้กรรมการ
อ่า
อืม อืม ผมโดนเกลือผมไทยน้ำมันเอาผมไปชุบทอดได้เลย
ได้เลยฝรั่งชุบแป้งทอดครับไอ้นายยำอร่อยเลยส่วนเนทเนี่ยเอาไปทอดได้
พี่บอยก็ยำนะ
ยำอะไรครับ
คนละยำ
คนละ ได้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  ต่อไปนายเลือกแต่รอบนี้ต้องเลือกทีละสองเบอร์โดนพร้อมกันสองเบอร์ครับ
มาดิ สามสิบแปด
สามสิบแปดเฮ้ยสามสิบแปดเลือกไปแล้วว่า
เอาเลือกไปแล้วอ่ะสามสิบเจ็ด
อ่ะได้สามสิบเจ็ดกับ
สามหก
สามหกไปแล้ว
สามห้า
สามห้าไปแล้ว
สามสี่
ไม่จำไม่จำเลยนะ
ผมจะจำได้ไงร้อยปุ่ม
เออ ร้อยปุ่มมาก่อน
สองเบอร์พร้อมกัน
อ่ามาดิ
หน่อไม้ กับกะทิ
หน่อไม้กะทิ
ลาดลงมา โอ้ โอ้ เมื่อกี้หน่อไม้หล่นหัวนะ
เดี๋ยวหอมนะหอมหอมกะทิ
หอมเหรอ
โอ้ย อันนั้นคืออะไรมันเหมือนสปาเกตตี้
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้เส้น ต่อไป My Mate Nate เลือกสองเบอร์ขอสองเบอร์
เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง
เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง
เอามาดิ
วุ้นไข่
ไม่รู้จัก
เก้าสิบสอง มัสตาร์ด
โอ้ผมเกลียดมัสตาร์ดมาก
มัสตาร์ด พร้อมแล้วใส่มาเลยครับผมอุ้ยหัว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 เอาหัวเอาหัวเออ เออ เออ
เออ
กินนั่นเนี่ยน่ากิน
เออกินเลย
อาบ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 
ทำไมแขนนายมันหลุดกรรมการไม่ยุติธรรม เอามาด้วย โอ้กินมัสตาร์ดมันแย่
เป็นไงบ้างอะรู้สึกยังไง
เออ เออกินมัสตาร์ดผมเกลียดมาก
อ่ะต่อไป
ครับ
คนละหนึ่งเบอร์
หก
อ่ะเอาเนทเลือกเบอร์หก
เจ็ดได้เบอร์เจ็ด
เฮ้ยเนทเบอร์หกนายเบอร์เจ็ดแต่เราจะสลับกัน
เฮ้ย
เนทเลือกเบอร์หกเนทได้ผงชีส นายเลือกเบอร์เจ็ดนายได้ rainbow
เรนโบว์คืออะไร
เรนโบว์คืออะไร
อ่ะเดี๋ยวรู้ แต่เราจะสลับกันนะครับผงชีสให้นายอ่า แล้วก็ rainbow ให้เนท
โอ้
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ฝรั่งอันนี้เรียกว่า sprinkle
ต่อไปนะครับโคนายเลือกมาเอาเบอร์อะไร
คิดดี
ๆสาม
เอาสามไปแล้ว
ๆอ้าวนายบ้าน
เอามาได้พลาด
ตาไหน
เอาต่อไปเนท
สี่
สี่
ไปแล้ว
อยู่
นายสี่มันอยู่
สี่อยู่
ได้ผมเห็นได้
สามไปแล้วคือโอ้โห
เบอร์สี่ My Mate Nate
เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
เอาอะไรผมไม่โดนเขาเลย
คุณพันนายแบบเขาไม่โดนเหรอ
ใช่
ใช่ ถ้าผมเลือกหนึ่งผมก็ไม่โดน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เบอร์สี่ My Mate Nate เต้าเจี้ยว อ่า เหมือนอ้วกอ่ะ
ว้ามันไม่เป็นแขนมันกว้าง
คุณตลาดนี้
เอา
ไปเลย
ต่อไปนายเลือกเบอร์อะไร
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก โอ้โห โค้ดนายมากอกดำมากอกดำ
มากอกดำ
เหมือนง้อกระป๋องกันนาย
เออ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดนี้หวาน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  เออ
วิ่งหวานกินหวาน
หวานกินหวาน
เหมือนง้อกระป๋องกันนาย
วิ่งหวานกินหวาน
โอ้โหเละเลย หวาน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 ตามผมใช่ไหม
อ่ะต่อไปเน็ต
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดปั๊บ
รอดรอดรอดน้ำเอ้
อะไร โอ้
ย เอามาดิโยนดีๆโยนดีๆพี่บอยโยนไม่ดี
โยนถึงตัวเลยที่โยนถึงตัวเลย
เดี๋ยวผมหยิบให้ไหมเอาเลื่อนมาเลื่อนมา
ได้ไหม เออมันเสียบได้โอ้ยมันเหมือนมันมีน้ำตาลข้าวน้ำตาลอยู่ในรู โอ้ยอันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
มาให้ผมดิให้ผมดิ
ขอให้ได้ขอให้ได้ขอรอด
พีกอยู่นั่นแหละ
อ่า
มา
ไม่ได้ทั้งสอง
มาอ่า
เอาไปเลย
นี่นะผมน่าเสียบ
ถ้าของผมไม่ได้มันต้องนายแน่
ไม่ได้
อันที่สอง
กุญแจอยู่ไหนหมด
อันที่สองขวามือดิ
นี่
นายนายเป็นพี่
ได้แล้วขอบคุณมาก
ไม่ อันนั้นก็อันที่หลอกไง
อือโอ้ตายพี่บอย
โอเคครับเราจะ ให้เลือกอีกคนละหนึ่งครั้งนะครับว่าจะได้อะไร
อันนี้ก็เก้า
เก้าเก้า เก้าเก้าเหรอ
เก้าเก้า
เอาจริงดิ
เบอร์ตอง
หนักเลย
ไอ้ชอบเบอร์
หนัก
เบอร์ตองเบอร์
ตอง
หนักเลยเอาหนักหนัก
ตอง อะไรอะไรอะ
กุญแจ นายได้กุญแจนะเอาแย่หนึ่งสองสาม อ้าว
โอ้โห
นี่นี่เราส่งให้ถึงตัวเลยนะ
เลือก
ตา
อ่ะต่อไปเน็ต
เอ้ยยี่สิบสี่
สังขยา
สังขยาสังขยา
สังขยาคืออะไร
กินกับข้าวเหนียวอร่อยอร่อยไงปากอาปากอาปาก
โอ้
อี
โห
อี
โอ้ มันคือ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อร่อย
อร่อย
หอมหอม
ชิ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 ยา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 
นายต่อไปเอาอะไร
เบอร์ตองเจ็ดเจ็ด
ชอบเบอร์ตองจริงจัง
เบอร์คู่
เก้าแปดแปดเจ็ดเจ็ดถ้าเจ็ดเจ็ดมีคู่อันต่อไปมีหกหกแน่นอน
ว่ะ
บอยบอยแบบนี้เหรอ
มันจับ มันจับทางได้แล้วอ่ะเออ
เออ
พี่วายเอาพี่เลี้ยงอะไรอ่ะ
มีไหม
พี่
อ่า กรรมการลื่น
นี่ครับ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไอ้ข้างบนเตรียมพร้อมเลย
กรรมการลื่น
อย่าเนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหมทุกคน
เอาเดี๋ยว
ได้ไหมได้ไหม โอ้ยไม่ได้เอามาให้ผม
อันนี้อันนี้อันนี้
เอามาดีๆเอามาดีๆ
แล้วจะให้เข้ามาทำไมมันเละเนี่ย
ได้ไหม
มันต้องได้เนี่ยมันต้องได้เนี่ยโอ้โหไม่ได้ทั้งสอง
ไม่ได้โอ้ไม่ได้ไม่ได้พี่บอยเอากุญแจตัวจริงลงไปเปล่าเนี่ย
อ่าต่อไปเน้นเรื่องอะไรเน้นเรื่องอะไร
เราจับทางพี่บอยแล้วเก้าเก้าไปแล้วแปดแปดไปแล้วเจ็ดเจ็ดไปแล้วหกหก
เจ็ดเจ็ดหกหก
เอาหกหกหกกุญแจครับหกหกกุญแจครับ
เออคือตอนนี้ต้องช่วยกันแล้วกุญแจ
ว่า ตอนแรกตอนแรกผมก็เลือกห้าห้าอันนั้นก็มีกุญแจ
กุญแจ
เออ
ซีซีไปหรือยัง
สี่สี่
มา
อ่ะพี่นี้ไม่ได้ผมต้องได้ละมา
คือเขามีกุญแจล็อกกี่ตัว
ไม่ได้
โอ้โหไม่ได้ เป็นมันได้ยังไง
เกิดไข่นี้ไม่ได้พี่บอยต้องมานอนทับอันนี้นะ จริงๆ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอันนี้เป็นอันที่หลุดไหม
รวด
หลุด หลุดอันนี้เห็นไหมผมหลุดผมหลุด ตอกไข่ เอ้ยเอ้ย เย้ โอ้โห รอดนะเพื่อน ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
อะไรเนี่ย
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยผมรอดไม่อยากโดนแล้วอยู่ที่นี่มันเสี่ยงถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่องมาไม่เน่แต่อย่าลืมหนึ่งหมื่นไลค์พี่บอยจะโดนโอเค bye bye